วันนี้นะคะน้องดาต้าจะมาทำอาหารไข่ตุ๋นนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวแนะนำส่วนผสมก่อน วัตถุก่อนมีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างคะลูก
ไข่ไข่ เยอะ
มีไข่
ไข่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 
มีซอสอะไรคะ
คือผู้ซอส
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรม
นี่ซอสหอยนางรม
อันนี้ซอสคาราบี
แล้วก็มีอะไรคะซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ตอกไข่ ใส่ถ้วยนะคะอ่ะแกะออกเลยลูก แกะให้มันออกจากกันเลยค่ะ ให้ไข่มันลงไปอยู่ในถ้วยเลยลูก เออ เอา เอาให้มันออกลงไปอยู่ในถ้วยค่ะ โอเค เทออกให้หมดค่ะลูก อ่า วางไว้
ทำได้แล้ว
ไข่สองใบนะคะอ่ะตอกไข่นะคะ
แดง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 
อ่า แล้วก็ แกะ
แล้วก็หนึ่งครับ
ตรงกลางเลยนะคะ
ว้าว
อ่า แกะออกเลยค่ะลูก อ่า แกะเลย
ไข่น่าเชียว
เอาแกะเอาไข่ให้ลงไปตรงถ้วยลูก โอเค
การปรุงนะคะอ่าใส่น้ำมันหอยอ่าใส่ให้พอเหมาะนะคะ
คาเบียคาบิคิว
อ่า อ่าใส่เดี๋ยวอีกหน่อยนึงค่ะลูกอ่าพอแล้วอ่ะ พอยัง เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะคะอ่ามาตัก ซีอิ๊วขาวค่ะ
นิ้วแข็ง
อ่าซีอิ๊วขาว
จะนิ้วแข็งครับ เทลงไปเลย
ไม่เทหมดนะลูกเดี๋ยวมันเค็ม
ไม่หรอกไม่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ เดี๋ยวมันเค็มอ่ะตักดีกว่าอ่าหรือจะเทก็ได้ลูกอ่ะเทหน่อยนึง
อื มยัมมี่ อา
อ่าพอแล้วค่ะอ่ะ
มีด้วยเหร
พอแล้วค่ะทีนี้ เอาส้อมมา คนไข่ให้เข้ากัน
ขอดูหน่อย เฮ้ยคุณโดนอีก แม่ขอลงด้วย เอ็งเอ็งเอ็งช่วยด้วย
อ่าเราจะใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าเพื่อที่จะให้มันฟูนะคะ อ่าใส่อีกนิดนึงค่ะลูก
อีกรอบนึงค่ะ อ่า คนไข่ให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ
เออเหมือนเหมือนใต้คาราเมลเลยอ่ะ
ค่ะ อ่า คนอีกรอบนึงนะคะ
นั่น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 
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ไมโครเวฟแล้วนะ
และก็ใส่ไมโครเวฟนะคะขั้นตอนนี้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ ช่วยทำนะคะ อ่าใส่ไมโครเวฟแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งเวลาสักประมาณ
น้องๆอย่าลืมกดไลค์กับ
นี้นะคะ โอเคเดี๋ยวรอให้มันสุกเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ไลค์กับตาเบบี
อ่านี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ
พ่อครับผมทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่